เก้าสิบ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับแก๊งโดราเอมอน เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโดราเอมอน หนึ่ง ดาคุเคยแซวเรื่องที่โดราเอมอนไม่ใส่เสื้อผ้า แต่เพราะว่าโดราเอมอนเป็นหุ่นยนต์ ร่างกายของเขาก็เหมือนถูกปกปิดอยู่แล้ว และดีไซน์ของร่างกายก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย นอกจากกระเป๋าสี่มิติที่ติดอยู่นั่นเองครับ สอง ในประเทศญี่ปุ่นแม้ว่าโดราเอมอนจะเปิดตัวครั้งแรกในมังงะเมื่อเกือบ สี่สิบ ปีก่อน ปัจจุบันเขาก็ถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม และเคยได้รับการโหวตให้เป็นหนึ่งในฮีโร่แห่งเอเชียคนที่ ยี่สิบสอง ของนิตยสารไทม์เอเชีย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนปี สองพันสอง นั่นเองครับ สาม ในการตีพิมพ์มังงะโดยบริษัทเทคมินิสบริษัทตีพิมพ์มังงะของมาเลเซีย โดราเอมอนมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสุนัขจิ้งจอก หรือบางครั้งก็เป็นแมวป่า ซึ่งความสับสนนี้เกิดจากการที่ภาษามาเลเซียนั้นไม่มีคำแยกชัดเจนระหว่างสัตว์แต่ละชนิดนั่นเองครับ สี่ เขามีวิดีโอเกมที่ใช้ชื่อตัวเองออกมามากกว่า สี่สิบ เกมแล้ว ห้า เขาเคยถูกทำให้เป็นจริง โดยบริษัทบันไดผ่านโครงการเรียวดีมโดราเอมอนโปรเจกต์ซึ่งเป็นผู้สร้างหุ่นยนต์บังคับที่ชื่อว่าโดราเอมอน The Robot แต่สุดท้ายบันไดก็ต้องยกเลิกโครงการนี้ในปี สองพันเก้า เพราะปัญหาทางธุรกิจนั่นเองครับ หก ในเดือนมีนาคมปี สองพันแปด กระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่น ได้แต่งตั้งให้โดราเอมอนเป็นทูตอนิเมะคนแรกของประเทศ กระทรวงอธิบายว่าการตัดสินใจนี้มีขึ้นเพื่อช่วยให้ผู้คนในต่างประเทศเข้าใจอนิเมะญี่ปุ่นมากขึ้น และสนใจวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากขึ้นนั่นเองครับ การกระทำของกระทรวงนี้แสดงให้เห็นว่าโดราเอมอนนั้นได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมญี่ปุ่นไปแล้วนั่นเองครับ เจ็ด ในเรื่องโดราเบส โดราเอมอนเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งและสมาชิกกลุ่มแรกของทีม เอโดกาวะโดระ ร่วมกับคุโรเอมอน และหุ่นยนต์แมวอีก ห้า ตัว โดยเขาเล่นในตำแหน่งของ pitcher หรือผู้ขว้างลูก และใส่เสื้อหมายเลขสิบ แต่ภายหลังเขาต้องออกจากทีม เพื่อไปดูแลโนบิตะนั่นเองครับ แปด เขายังเป็นคนที่ตั้งชื่อทีมเบสบอลของตัวเองด้วย เก้า ในอนิเมะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดราเอมอนจากศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ศตวรรษที่ ยี่สิบสอง และตามที่กัชชาโกะบอก โดราเอมอนถูกส่งมายังยุคปัจจุบันเพื่อฝึกงาน และเขาเป็นนักเรียนที่อ่อนที่สุดของโรงเรียนหุ่นยนต์นั่นเองครับ สิบ ในประเทศเวียดนาม เขาเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อเมียอู ซึ่งแปลตรงตัวว่าแมวกลมหรือแมวอ้วนนั่นเอง เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโนบิตะ หนึ่ง โนบิตะมีลักษณะที่คล้ายกับตัวละครอื่นๆของฟูจิโกะ เอฟ ฟูจิโอะหลายต่อหลายตัวครับ เช่น เออิจิไคเตะ ซึ่งก็มีนิสัยบางอย่างที่เหมือนโนบิตะอย่างเช่นโดนบูลลี่จากบูตาโกริ เป็นคนขี้อายและอ่อนแอ และกลัวแผ่นดินไหว ในด้านความสามารถของทางร่างกายโนบิตะมีความคล้ายกับเคนอิจิจากนินจาฮัตโตริ และในบางแง่ก็คล้ายกับมิชิโอะจากเรื่องอุลตร้าบีด้วยครับ สอง ในเวอร์ชั่นภาษาสเปนและไต้หวันของเรื่องคิเตเรสึโนบิตะจะถูกเล่าให้เป็นลูกพี่ลูกน้องของเออิจิ สาม โนบิตะเป็นเด็กผู้ชายที่อายุน้อยที่สุดในซีรีส์ปี สองพันห้า โดยไม่นับโดราเอมอนที่เกิดวันที่ เจ็ด สิงหาคมนั่นเองครับ สี่ โนบิตะร้องไห้บ่อยมากกว่าในอนิเมะ โดยเฉพาะอนิเมะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อเทียบกับมังงะนั่นเองครับ ห้า โนบิตะบางครั้งเขียนคันจิว่าตะผิดเป็นคันจิคำว่าหมาอินุ ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นจุดสำคัญในภาพยนตร์โดราเอมอนปี สองพันสี่ ในชื่อโดราเอมอนโนบิตะ in the One Year Special Odyssey นั่นเองครับ หก ดวงตาของโนบิตะมักจะไม่ถูกวาดให้เหมือนกันตลอดเวลาครับ เวลาที่ไม่มีแว่น บางครั้งก็ดูเหมือนตาง่วง บางทีก็ดูเหมือนเลขสาม บางทีก็เป็นจุดดำเหมือนตาของไจแอนท์และบางครั้งอย่างในหนังเรื่องล่าสุดก็ดูเป็นตาปกตินั่นเองครับ เจ็ด เวลาที่โนบิตะถูกแทนด้วยนก เขามักจะถูกเชื่อมโยงกับนกกระจอก ซึ่งหมายถึงความธรรมดาและความอ่อนแอ ซึ่งถ้าเป็นสัตว์ทั่วไปโนบิตะมักถูกแทนด้วยเต่าที่สื่อความหมายถึงความอ่อนแอและความเชื่องช้านั่นเองครับ แปด โนบิตะบางครั้งมีเทคคอปเตอร์ใส่ไว้ในกระเป๋าเพื่อจะได้ใช้ในยามจำเป็นนั่นเองครับ เก้า ชื่อของเขามาจากคำว่าโนบิตะ โนบิตะ ที่แปลว่าเติบโตแข็งแรง และชัดเจน ชื่อของเขายังดูเหมือนจะเป็นการรวมกันของชื่อพ่อ คือโนบิสุเกะกับชื่อแม่ทามาโกะอีกด้วยนะครับ สิบ ชื่อของโนบิตะไม่ได้ถูกเปลี่ยนในเวอร์ชั่นภาคภาษาอังกฤษเช่นโนบี้เป็นชื่อเล่นหรือชื่อย่อส่วนชื่อจริงของเขายังเป็นโนบิตะอยู่ ซึ่งข้อมูลนี้ยืนยันในเว็บไซต์ทางการของโดราเอมอน ยู เอส เอ ตัวละครที่ถูกเปลี่ยนชื่อจริงๆ มีแค่ซึเนโอะกับชิซุกะที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสไนส์และซูตามลำดับครับ ส่วนบิ๊กจีก็คือชื่อเล่นของไจแอนท์นั่นเองครับ สิบเอ็ด ในตอนแรกๆของมังงะมีการบอกเป็นในว่าโนบิตะอายุ เก้า ขวบ ซึ่งถูกยืนยันในเรื่อง Memory of Grandma ที่โนบิตะกับโดราเอมอนย้อนเวลากลับไปตอนที่โนบิตะ สาม ขวบ โนบิตะบอกว่าพวกเขาย้อนเวลาไป หก ปี นั่นก็แปลว่าเขายังอายุ เก้า ขวบในปัจจุบันนั่นเองครับ สิบสอง ตัวละครคู่ขนานของเขาคือเด็กผู้หญิงที่ฉลาดมากๆ มีสถิติใกล้เคียงกับเดคิซุงินั่นเองครับ สิบสามโนบิตะครองสถิติโลกในการหลับที่เร็วที่สุด โดยใช้เวลาเพียงแค่ ศูน ย์จุดเก้าสาม วินาทีนั่นเองครับ สิบสี่ จนถึงตอนนี้โนบิตะเป็นตัวละครหลักคนเดียวที่มีตาขาวเป็นประกายเรืองแสงซึ่งเห็นบ่อยในอนิเมะปี สองพันห้า สาเหตุน่าจะเป็นเพราะเขาใส่แว่นตาต่างจากตัวละครหลักอื่นๆและเรื่องเดียวกันนี้ก็ใช้กับทามาโกะแม่โนบิตะด้วยเช่นกันครับ สิบห้า โนบิตะบางครั้งถูกเรียกนามสกุลพร้อมกับคำต่อท้ายแบบญี่ปุ่นโดยหลายคนครับ สิบหก โนบิตะเป็นตัวละครหลักคนเดียวที่มีเวอร์ชั่นตัวเองจากอดีตและอนาคตมากที่สุดครับ สิบเจ็ด โนบิตะและบอลตัวเอกในเรื่องทรามโพทนบอลกลายเป็นต้นแบบของตำนานซุนหงอคงราชาวานอนเพราะพวกเขาเข้าไปมีบทบาทในเรื่องการเดินทางของพระถำซัมจั๋งนั่นเองครับเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับมินาโมโตะชิซุกะนั่นเองครับ หนึ่ง ทุกครั้งที่เธอเปรียบเทียบหรือแต่งตัวเป็นนกเธอมักจะเป็นหงส์เสมอเพราะหงส์เป็นสัญลักษณ์ของความงามของเธอนั่นเองครับ สอง ชิซุกะมีความคล้ายกับคาวาอิยูเมโกะจากนินจาฮัตโตริโนโนะฮานะมิยุโกะจากเรื่องคิเทเลสึและซาวาดะมิจิโกะจากเรื่องปาแมนซึ่งเป็นตัวละครจากฟูจิโอเอฟฟูจิโอทั้งนั้นเลยครับ สาม ในมังงะต้นฉบับชิซุกะมีผมสีดำแต่ในอนิเมะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ผมของเธอนั้นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและต่อมาในอนิเมะปี สองพันห้า ผมของเธอก็ถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิมครับ สี่ ในตอนต้นๆของมังงะชิซุกะเล่นไวโอลินได้ดีพอๆกับแม่ของเธอครับแต่ในภายหลังของมังงะเนื้อเรื่องถูกเปลี่ยนใหม่ให้เธอเล่นไวโอลินไม่เก่งครับ ห้า พ่อแม่ของชิซุกะตั้งชื่อเธอว่าชิซุกะเพราะอยากให้เธอเติบโตขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยนุ่มนวล หก ในมังงะเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษแบบอเมริกันชื่อของชิซุกะไม่ได้ถูกเปลี่ยนแต่ในอนิเมะภาคภาษาอังกฤษชื่อของเธอถูกเปลี่ยนเป็นซูซึ่งเป็นชื่อย่อของซูซานนั่นเองครับ เจ็ด ในการดัดแปลงมังงะและอนิเมะภาษามาลายูในช่วงแรกชื่อของชิซุกะถูกสะกดและออกเสียงผิดเป็นชิซุกะนั่นเองครับ แปด คู่แฝดของเธอในโลกกระจกจากดาวคู่ขนานเป็นเด็กสาวที่มีนิสัยเหมือนผู้ชายและหยาบคายส่วนเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษชิซุกะก็ดูเหมือนจะมีนิสัยแบบเด็กผู้ชายอยู่บ้างเหมือนกันครับ เก้า ใน Stand by Me The Doraemon นั้นเด็กคิซุงิเมื่อโตขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเขาขอแต่งงานกับชิซุกะแต่ถูกชิซุกะปฏิเสธเพราะคิดว่าเด็กคิซุงิสมบูรณ์แบบเกินไปสำหรับเธอครับเพราะเด็กคิซุงิทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเลยทำให้ชิซุกะเลือกแต่งงานกับโนบิตะที่ช่วยเธอจากพายุหิมะแทนนั่นเองครับ สิบ ในอนิเมะปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และตอนต้นๆของอนิเมะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ชิซุกะจะเรียกโนบิตะว่าโนบิตะคุงแทนที่จะเรียกว่าโนบิตะซัง สิบเอ็ด ในตอนมีชิซุกะสองคนโนบิตะเลยถามคำถามหลายข้อเพื่อหาว่าใครเป็นชิซุกะตัวจริงทั้งสองได้ตอบถูกจนถึงคำถามสุดท้ายที่โนบิตะถามชิซุกะว่าชอบเขาหรือไม่ชิซุกะตัวจริงก็เงียบและหน้าแดงแต่ชิซุกะตัวปลอมกลับล้อและดูถูกโนบิตะจากนั้นโนบิตะก็รู้ว่าชิซุกะตัวจริงคือคนไหนดังนั้นจึงสรุปได้ว่าชิซุกะชอบโนบิตะจริงๆและแอบชอบเขาอยู่นั่นเองครับสิบสอง ในอนาคตหลังจากที่ชิซุกะกลายเป็นภรรยาของโนบิตะแล้วเธอมักจะเรียกโนบิตะว่าอะนาตะซึ่งเป็นคำว่าที่รักภรรยาใช้เรียกสามีในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองครับ สิบสาม ตอนที่เด็กๆอเมริกันดูโดราเอมอนแบบภาคภาษาญี่ปุ่นต้นฉบับบุคลิกของชิซุกะไม่ค่อยเหมาะกับเด็กอเมริกันสักเท่าไหร่ครับเลยต้องปรับบุคลิกของเธอให้เป็นเด็กผู้ชายมากขึ้นนิดหน่อยและตัดฉากที่เธอชอบอาบน้ำออกไปแต่ยังคงเป็นเด็กผู้หญิงที่ใจดีเหมือนเดิมนั่นเองครับ สิบสี่ ในเวอร์ชั่นภาษาไทยชิซุกะจะเรียกไจแอนท์ด้วยชื่อเล่นเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆรวมถึงโดราเอมอนโนบิตะและชิซุกะนั่นเองครับ สิบห้า ชื่อของเธอในภาษาเบงการีควรเขียนว่าชิซุกะมินาโมโตะยกเว้นในตอนที่ชิซุกะถูกเขียนอย่างถูกต้องในเกือบทุกตอนที่เป็นภาษาเบงการีนั่นเองครับ สิบหก ชิซุกะเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวน้อยที่สุดในมังงะ สิบเจ็ด ในมังงะชิซุกะแทบไม่เคยทำหน้าตาโกรธเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุอะไรซึ่งทำให้ผู้อ่านเดาใจยากว่าเธอโกรธจริงไหมถ้าไม่เห็นควันออกจากหัวของเธอนั่นเองครับ สิบแปด ชิซุกะเคยจูบแก้มโนบิตะในบางตอน สิบเก้า ในอนิเมะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ชิซุกะดูเหมือนเป็นคนเจ้าระเบียบและร้องไห้บ่อยเวลามีปัญหาแต่ว่าในอนิเมะปี สองพันห้า เธอถูกแสดงให้เป็นสาวที่เข้มแข็งกว่าไม่ค่อยปล่อยอารมณ์มาควบคุมได้ง่ายนั่นเองครับ ยี่สิบ ในอนิเมะรีเมคในปี สองพันห้า ที่ปรับปรุงเพิ่มเติมชิซุกะแสดงนิสัยแบบซินเดอเรลล่าแสดงออกทั้งร้ายและน่ารักมากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ครับยกเว้นแต่ฉากอาบน้ำ ยี่สิบเอ็ด ในตอน The Witcher Star ซึเนโอะให้ชุดอีกาหอยทากและองุ่นกับชิซุกะผิดจากที่เธอต้องการเพราะจริงๆแล้วเธออยากได้รองเท้าแก้วสำหรับงานเต้นรำแต่ดาวกลับได้ยินผิดครับชิซุกะเลยเข้าใจว่าซึเนโอะตั้งใจล้อเธอเลยตีซึเนโอะและข่วนหน้าเขาอย่างแรงนั่นเองครับ ยี่สิบสอง ในตอน The Warm Snowball Fight สงครามหิมะอุ่นๆตอนที่ซึเนโอะกับแจนเผลอปาหิมะใส่หน้าชิซุกะโดยไม่ตั้งใจเธอโกรธมากและปาหิมะก้อนใหญ่กลับไปหาทั้งสองคนอย่างแรงนั่นเองครับ ยี่ ยี่สิบสาม ในเวอร์ชั่นภาษาอินโดนีเซีย ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงปัจจุบันชิซุกะใช้คนพากย์คนเดียวกับใจโกะและคุณนายโกดะ นอกจากนี้ยังใช้เสียงเดียวกับเบโซโกะนางเงือกนนจัง และแม่ของโดราเอมอน แม่ของอาบารายะและมินนี่ด้วยครับ ยี่สิบสี่ ในตอน Flying Sky Carpen นักพากย์ของชิซุกะเป็นคนร้องเพลงยูเมโอะคาไนเตะแม้เป็นการร้องและแปลไม่สมบูรณ์มากนัก ซึ่งทำให้เธอเป็นคนเดียวในทีมพากย์โดราเอมอนในเวอร์ชันภาษาอินโดนีเซียที่ได้ร้องเพลงนี้ครับ นอกจากนี้ยังเป็นครั้งเดียวที่เพลงยูเมโอะคาไนเตะถูกแปลและร้องในเวอร์ชันภาษาอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ ยี่สิบห้า ชิซุกะเคยแสดงออกหลายครั้งว่าเธอชอบโนบิตะและแอบมีใจให้กับเขา ซึ่งสามารถเห็นได้จากบางตอน ยี่สิบหก ในตอน The Two ชิซุกะจัง ชิซุกะหน้าแดงเมื่อโนบิตะถามว่าเธอชอบเขาจริงหรือเปล่า ยี่สิบเจ็ด ในตอน Dramatic Glass ชิซุกะตอบว่าจริงๆแล้วฉันก็ชอบเธอเหมือนกัน ตอนที่โนบิตะบอกว่าเขาชอบเธอนั่นเองครับ ยี่สิบแปด ในตอนท้ายของตอนชิซุกะจัง in my pocket ชิซุกะขอบคุณโนบิตะที่ช่วยชิซุกะและช่วยเธอเตรียมงานวันเกิด จากนั้นชิซุกะก็ยิ้มให้โนบิตะและพูดว่าเธอทำทั้งหมดนี้เพื่อฉัน ฉันเห็นนะว่าเธอทำอะไรไว้ในตอนที่อยู่ในกระเป๋าของเธอ ยี่สิบเก้า ในตอนท้ายของโดราเอมอน The Movie สาม อัศวินจินตนาการ ชิซุกะรู้สึกดีใจและเขินอายเมื่อตัวเองฝันว่าโนบิตะเป็นฮีโร่มาช่วยเธอ ซึ่งเป็นเจ้าหญิงอยู่ แสดงให้เห็นว่าชิซุกะมีความรู้สึกกับโนบิตะ เพราะหนึ่งในความฝันของเธอก็คือความอยากเจอผู้ชายในฝันนั่นเองครับ สามสิบ ชิซุกะเป็นตัวละครหญิงหลักคนที่สามที่ปรากฏตัวพร้อมผมสีดำในอนิเมะของฟูจิโกะเอฟฟูจิโอต่อจากอิซึมิจากเรื่องพาราโซเฮนบะนั่นเองครับ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโฮโนคาวะซึเนโอะนั่นเองครับ หนึ่ง ชื่อของเขามีความหมายประมาณว่าฮีโร่ผู้เป็นอมตะ สอง มีความเป็นไปได้ว่าฉบับการ์ตูนแบบอเมริกัน ชื่อของซินโออย่างสไนท์อาจเป็นแค่ชื่อเล่นเหมือนกับโนบี้และบิ๊กจีที่แปลว่าไจแอนท์ซึ่งตรงนี้ก็สื่ออยู่ในเล่มสองของการ์ตูนที่มีฉากหนึ่งของแม่ที่เรียกเขาว่าซูเนโอะแทนที่จะเรียกสไนท์นั่นเองครับ สาม ซึเนโอะกับซูเนมิจากเรื่องชินปุยเป็นตัวละครที่คล้ายกันตรงที่พวกเขาเป็นเด็กที่เอาแต่ใจเหมือนกันครับ สี่ ซึโนะเป็นเด็กผู้ชายที่แก่ที่สุดในกลุ่มครับในซีรีส์ปี สองพันห้า ยกเว้นโดราเอมอนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ตามด้วยแจนเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน และก็โนบิโนบิตะวันที่ เจ็ด สิงหาคม มักจะมีคนเข้าใจผิดว่าซึเนโอะเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มแทนที่จะเป็นโนบิตะเพราะว่าเดิมทีเขาเกิดช้ากว่าคนอื่นไปหนึ่งปีครับทำให้ซึเนโอะเรียนอยู่ระดับเดียวกับคนอื่นเพราะระบบโรงเรียนญี่ปุ่นจะใช้วันที่หนึ่งเมษาเป็นวันตัดเกรดแต่ในตอนวันที่ฉันเกิดซึเนโอะกับแจนก็เป็นเด็กทารกในวันเดียวกันที่โนบิตะเกิดแปลว่าซึเนโอะเกิดปีเดียวกับไจแอนและโนบิตะดังนั้นซึเนโอะจึงแก่กว่าโนบิตะประมาณหกเดือนและแก่กว่าแจนประมาณสี่เดือนทำให้ซึเนโอะควรเรียนชั้นที่สูงกว่าคนอื่นในกลุ่มหนึ่งชั้นครับ ห้า ญาติทั้งหมดของเขาจะมีหน้าตาคล้ายกับสุนัขจิ้งจอกและมีนิสัยที่ชอบโอ้อวดโชว์ของเล่นอยู่บ่อยๆยกเว้นซูเนซุกุกับพ่อของเขาที่ไม่ค่อยชอบโชว์ของมากนัก หก ซึโนะกับโทงาริจากเรื่องคิเทริสึการ์ตูนอนิเมะของฟูจิโกะเอฟฟูจิโอมีลักษณะเหมือนกันหลายอย่างเลยครับ เจ็ด ในขณะที่เด็กคนอื่นส่วนใหญ่ใส่รองเท้าสีขาวซึเนโอะเป็นคนเดียวที่บางครั้งใส่ถุงเท้าสีแดงหรือสีเทานั่นเองครับ แปด ซึเนโอะเคยมีรถปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง คาราเล่าแต่ถูกแจ้นทำพังในโลกกระจกนั่นเองครับ เก้า ในเวอร์ชันญี่ปุ่นเรื่องของซึเนโอะอยากเป็นนักออกแบบแฟชั่นตอนโตแต่ในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนั้นซึเนโอะเขามีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงและร็อกสตาร์นั่นเองครับ สิบ บ้านของเขามีสายเคเบิลไฟเบอร์ออปติกแล้ว สิบเอ็ด ในซีรีส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และในหนังกับตอนบางตอนของซีรีส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดราเอมอนจะเรียกซึเนโอะว่าซูเนโอะคุงแต่ว่าตอนนี้เขาเรียกซึเนโอะตรงๆครับโดยไม่ใส่คำลงท้ายแบบภาษาญี่ปุ่นในบางตอนและหนังซีรีส์ปี สองพันห้า เขายังเรียกว่าซึเนโอะคุงอยู่ครับแต่น้อยครั้งมากหรือเวลาที่โดราเอมอนได้รับการควบคุมโดยแคปซูลมิตรภาพของซึเนโอะนั่นเองครับสิบสอง ในบรรดาตัวละครหลักยกเว้นโดราเอมอนซึเนโอะเป็นคนที่ฉลาดเป็นอันดับที่สองนั่นเองครับ สิบสาม ซึเนโอะเกลียดข้าวโพดที่สุดครับและเขาก็ไม่ชอบแครอทด้วยเหมือนที่พูดถึงในเรื่องโนบิตะกำเนิดประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ สิบสี่ ซึเนโอะเล่นกีตาร์ไฟฟ้าได้ สิบห้า ซึเนโอะมีนิสัยชอบติดสินบนหรือขู่บังคับเพื่อนๆอยู่บ่อยๆ สิบหก ซึเนโอะไปโผล่เป็นแขกรับเชิญในตอนไรเอ็กไรเท่ากับแพนิคของรายการเอสเปอร์มานิในตอนนั้นเขาใช้คำว่าโอเระแทนที่จะใช้คำว่าโบกุในการเรียกชื่อตัวเองนั่นเองครับ สิบเจ็ด เขาปรากฏตัวในฉากที่โนบิตะชิซุกะและแจนในมังงะในตอนโดราเอมอนจะมาแทนแจนและเขาเป็นคนเดียวในกลุ่มที่มีบทพูดนั่นเองครับ สิบแปด เหมือนไจแอนท์เขาก็เป็นเพื่อนที่บางครั้งก็เหมือนศัตรูกับโดราเอมอนโนบิตะเดคิซุงิและเซวาชินั่นเองครับ สิบเก้า ลักษณะเด่นของเขาก็คือปากแหลมทำให้เขาเป็นที่รู้จักในเวียดนามที่ชื่อว่าเซโกมอหนึ่งซึ่งแปลตรงตัวว่าซึโนะปากแหลมนั่นเองครับ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโกดะทาเคชิครับ หนึ่ง มีคำว่าไจแอนนิซึมซึ่งมาจากตัวละครทาเคชิโกดะหรือไจแอนโดยที่รากศัพท์ของคำนี้มีต้นกำเนิดมาจากลุโรนินเคนชินซามูไรพเนจรนั่นเองครับ สอง แจนมีลักษณะคล้ายกับตัวละครบูตะกอริล่าจากเรื่องคิเตริสึถึงแม้ว่าแจนจะปรากฏตัวมาก่อนบูตะหลายสิบปีก็ตามครับ สาม เขาดูคล้ายกับตัวละครกาบี้หรือดาโรโอะจากอนิเมะเรื่อง Golden Bat ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่เล็กน้อยครับ เพราะมีรูปร่างร่ำผมสีดำและใส่เสื้อสีส้ม บังเอิญว่าผู้ให้เสียงกาบี้ในภาคภาษาญี่ปุ่นคือคาซุยะทาเทคาเบะซึ่งเป็นคนเดียวกับที่ให้เสียงทาเคชิไจแอนท์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จนถึงมีนาคมปี สองพันห้า ด้วยครับ แต่ถึงคล้ายกันตรงรูปลักษณ์กาบี้เป็นคนดี แม้ไม่ฉลาดนัก แตกต่างจากทาเคชิที่มีนิสัยที่ชอบรังแกคนอื่น ทั้งคู่เป็นคนแข็งแรง แต่กาบี้เป็นผู้ใหญ่ส่วนโกดะยังเป็นเด็ก ถึงแม้ว่าเสียงของพวกเขาจะฟังดูเหมือนผู้ใหญ่ทั้งสองคนก็ตามครับ สี่ ในเวอร์ชั่นเวียดนามเขาเป็นที่รู้จักกันในชื่อซาเยนลอยร้อน ซึ่งแปลตรงตัวว่าไจแอนท์ที่มีสะดือโผล่ ห้า ตัวตนของเขาในโลกกระจกร้องเพลงได้ไพเราะมาก แต่กลับอ่อนแอ หก ในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษความฝันของไจแอนท์คือการเป็นเชฟ เจ็ด เขาเคยจัดงานปิ้งย่างและคอนเสิร์ตแต่ต้องยกเลิกไปเพราะว่าเขาล้มป่วยหลังจากการกินอาหารฝีมือตัวเองที่รสชาติแย่มาก แปด ไจแอนท์กับโดราเอมอนเป็นตัวละครหลักเพียงสองคนที่ไม่มีข้อมูลว่าในอนาคตจะแต่งงานกับใคร เก้า ชื่อจริงของแจนในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นชื่อบิ๊กจีเป็นแค่ชื่อเล่นส่วนชื่อจริงของเขายังเป็นทาเคชิเหมือนเดิมตัวละครที่มีการเปลี่ยนชื่อจริงๆมีแค่ซึเนโอะกับชิซุกะส่วนโนบี้เป็นแค่ชื่อเล่นเหมือนกันครับ สิบ ชื่อของเขาถูกเปลี่ยนเป็นกิกันเต้แปลว่ายักษ์ในเวอร์ชั่นภาษาสเปนภาษาละตินแบบอเมริกาและคาทิยารวมถึงเวอร์ชั่นภาษาโปรตุเกสด้วยครับ สิบเอ็ด ในเวอร์ชั่นภาคภาษาทมิฬชิซุกะมักจะเรียกไจแอนท์ว่าทาเคชิแม้ว่าตัวละครอื่นๆส่วนใหญ่จะเรียกเขาว่าไจแอนท์ก็ตามครับ สิบสอง เพลงของเขาในเวอร์ชั่นภาคภาษาทมิฬมักถูกมองว่าเป็นตัวแทนของโดราเอมอนนั่นเองครับ สิ สิบสาม เหมือนกับซึเนโอะครับ เขาเป็นเพื่อนที่มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี เพื่อนและศัตรูในเวลาเดียวกันครับ สิบสี่ แฟนๆชาวญี่ปุ่นหลากหลายคน คาดว่าชื่อเล่นของแจนนั้น น่าจะมาจากตัวไคจูที่ชื่อว่าไจแอนในซีรีส์แคปชั่นอุลตร้าแมนที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก่อนหน้าที่โดราเอมอนจะตีพิมพ์ถึง สอง ปี นอกจากนี้ยังมีการอ้างอิงซีรีส์อุลตร้าในโดราเอมอนในเรื่องโอบาเกะโนะคิวทาโร่ด้วยครับ สิบห้าดักลาสเคนออฟบอนหรือที่รู้จักกันในชื่อโบดี้ปรากฏตัวในซีรีส์ Netflix ในปี สองพันยี่สิบสาม ในเรื่องกาเมรารีเบิร์สซึ่งช่วยเพิ่มความรู้ในซีรีส์โดราเอมอนในระดับโลก เพราะตัวละครนี้ได้รับเสียงพากย์โดยซูบารุคิมุระ และผู้ชมหลายคนสังเกตให้เห็นว่าความคล้ายกันระหว่างโบดี้กับทาเคชิโกดะ ซีรีส์กาเมราเองก็มีบทสำคัญในการขยายวัฒนธรรมใหม่ในญี่ปุ่น และมักจะมีความเกี่ยวข้องกับซีรีส์อุลตร้าอยู่บ่อยครั้งครับ พวกภาพยนตร์กาเมราในยุคโชวะ เน้นความบันเทิงสำหรับเด็กด้วยของเล่นไฮเทค ก็นึกถึงแนวคิดของแฟรนไชส์โดราเอมอนเช่นเดียวกันครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ช่วยกดหน่อยแล้วกันครับ